สหกรณ์ออมทรัพย์คืออะไร ทำไมคนไทยหลายล้านคนถึงเลือกใช้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนไทยมากกว่าล้านคนฝากเงินแล้วก็กู้เงินผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ แล้วมันคืออะไร ทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ สหกรณ์ออมทรัพย์ก็คือสถาบันการเงินรูปแบบหนึ่งที่มีสมาชิกเป็นบุคคลที่มีอาชีพอย่างเดียวกัน ที่มีรายได้ประจำ ก็อย่างเช่นครู ข้าราชการพลเรือน ตำรวจ ทหาร พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือว่าพนักงานบริษัท เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการออมทรัพย์ และให้กู้ยืมเงินเมื่อเกิดความจำเป็น หรือเพื่อก่อให้เกิดผลประโยชน์งอกเงย และได้รับการจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ออมทรัพย์ ก็ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์ ก็แบ่งออกเป็นสองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือโดยการถือหุ้น ซึ่งสหกรณ์ก็จะกำหนดให้สมาชิกส่งชำระค่าหุ้นเป็นประจำทุกเดือนค่ะ โดยการหักเงินค่าหุ้นณที่จ่ายจากเงินเดือนของสมาชิก แล้วก็สองก็คือโดยการรับฝากเงิน สหกรณ์ก็จะให้ผลตอบแทนของสมาชิกที่นำเงินมาฝากนะคะ ในรูปของดอกเบี้ย ในอัตราเดียวกันกับธนาคารพาณิชย์ หรืออาจจะสูงกว่าค่ะตามฐานะของแต่ละสหกรณ์ วัตถุประสงค์ที่สองก็คือการให้บริการเงินกู้แก่สมาชิก โดยสหกรณ์นะคะก็จะนำเงินค่าหุ้นแล้วก็เงินฝากของสมาชิกมาหมุนเวียนให้สมาชิกที่มีความจำเป็นหรือเดือดร้อนกู้ยืม โดยคิดดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำกว่าเอกชนหรือธนาคารค่ะ โดยลักษณะการให้เงินกู้แก่สมาชิกก็มีสามประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน สอง เงินกู้สามัญ แล้วก็ สาม เงินกู้พิเศษ เอ๊ะ แล้วรายได้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ล่ะ มาจากไหน ก็มาจากดอกเบี้ยเงินกู้ที่สมาชิกจ่ายให้กับสหกรณ์นี่แหละค่ะ พอสิ้นปีนะคะ ถ้าสหกรณ์มีกำไรก็จะเอามาแบ่งคืนให้กับสมาชิก ในรูปของเงินปันผลตามหุ้นที่สมาชิกถือ แล้วก็เงินเฉลี่ยคืนตามส่วนที่สมาชิกทำธุรกิจกับสหกรณ์ ก็คือตามส่วนที่สมาชิกกู้ยืมเงินกับสหกรณ์นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งออมมาก ยิ่งได้ผลตอบแทนมาก สรุปง่ายๆเลยนะคะ สหกรณ์ออมทรัพย์ คือที่ที่เราช่วยกันออม กลายเป็นกองทุนรวม และนำไปใช้ประโยชน์ แล้วแบ่งผลตอบแทนกลับคืนให้ทุกคน สหกรณ์ออมทรัพย์ ไม่ใช่แค่การออม แต่คือการสร้างชุมชนการเงินที่มั่นคงไปด้วยกัน ดิฉัน ดร.หญิงธิติญา จิตมั่น ไม่ใช่แค่นักวิชาการสหกรณ์ แต่เป็นนักสหกรณ์ด้วยหัวใจ อยากจะให้คนไทยมีความรู้เรื่องสหกรณ์ที่ถูกต้อง กดติด